นิทานคติธรรมเรื่อง นวลแม่ค้าปากหวาน ในหมู่บ้านชนบทที่โอบล้อมด้วยท้องทุ่งและสายน้ำ มีร้านข้าวแกงเล็กๆตั้งอยู่ริมทางชื่อว่า ร้านนวลยิ้ม เจ้าของร้านคือนวลแม่ค้าผู้มีใบหน้ายิ้มแย้มและน้ำเสียงหวานราวน้ำผึ้งหยด ข้าวแกงของเธอจัดวางในหม้อดินอย่างสวยงาม ผักสีเขียวสด เนื้อแดงฉ่ำ และกลิ่นหอมฉุยที่ลอยมาแตะจมูกทุกคนที่เดินผ่าน ขนมหวานของนวลก็ไม่แพ้กัน สีสันสะดุดตามีทั้งสีแดงเหลืองเขียว ราวกับดอกไม้ในสวน นวลมีพรสวรรค์ในการพูดจา เธอรู้วิธีทำให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษ วันนี้คุณสวยจังเลยค่ะ แกงนี้ป้าทำพิเศษเพื่อคุณนะ หรือขนมจานนี้หวานกำลังดี เหมาะกับคนใจดีอย่างพี่เลยค่ะ คำพูดของนวลเหมือนเวทมนต์ทำให้ลูกค้าทั้งขาประจำและขาจรหลงรัก ต่างพากันแวะซื้อจนร้านแน่นทุกวัน แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและคำหวานนั้น นวลซ่อนความลับที่ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้ เธอไม่เคยใส่ใจคุณภาพของอาหารเลย ผักที่ใช้ทำแกงมักเป็นของเหลือจากตลาดที่เริ่มเหี่ยวหรือเน่า เธอจะตัดส่วนเสียออกแล้วโยนลงหม้อ ปรุงรสด้วยพริกและเครื่องแกงกลิ่นแรงเพื่อกลบกลิ่นไม่พึงประสงค์ เนื้อสัตว์ที่ดูแดงสดในจานนั้น แท้จริงคือเนื้อค้างคืน นวลใช้สีผสมอาหารหมักเคลือบสีที่ไม่น่ากินเอาไว้ และผสมกับเนื้อสดเพียงหยิบมือ เพื่อประหยัดต้นทุน ขนมหวานที่สีสันงดงามนั้น เต็มไปด้วยสีผสมอาหารราคาถูก และน้ำตาลเทียม แทนที่จะใช้ผลไม้สดหรือน้ำตาลมะพร้าวอย่างที่เธอโฆษณา นวลยังมีนิสัยฉวยโอกาสหากเห็นลูกค้าหน้าใหม่ เธอจะแอบโกงราคา หรือถ้าลูกค้าเผลอ เธอก็ลดปริมาณอาหารในจานลงเล็กน้อยเพื่อเก็บกำไรเพิ่ม คนในหมู่บ้านไม่เคยสงสัยเพราะคำพูดของนวลทำให้ทุกคนเคลิบเคลิ้ม บางคนถึงขั้นพูดว่า กินข้าวแกงร้านนวลแล้วรู้สึกเหมือนได้กินอาหารจากสวรรค์ แต่ความจริงนั้นห่างไกลจากคำชมเหล่านั้น วันหนึ่งเด็กชายตัวเล็กชื่อใส เดินมาซื้อข้าวแกงที่ร้านนวล ใสเป็นเด็กฉลาดใจกล้า และมีนิสัยช่างสังเกต เขาเห็นว่าข้าวแกงจานที่ซื้อมีกลิ่นแปลกๆ ผักในจานดูเหี่ยวและเนื้อมีสีพิลึก ไม่เหมือนเนื้อสด ใสขมวดคิ้วแล้วถามนวลตรงๆว่า ป้าครับทำไมแกงจานนี้กลิ่นมันแปลกๆ ผักก็ไม่สดเลยป้าใช้ของไม่ดีหรือเปล่าครับ นวลตกใจเล็กน้อย แต่รีบยิ้มกว้างแล้วตอบด้วยน้ำเสียงหวานหยด โอ้ย หนูน้อยป้าจะใช้ของไม่ดีได้ยังไงล่ะ ผักนี่ป้าคัดสรรจากสวนหลังบ้านเลยนะ ส่วนเนื้อก็ซื้อจากพ่อค้าที่ไว้ใจได้ อาจจะเป็นเพราะป้าปรุงรสจัดไปหน่อย หนูไม่ชินรสนี้หรือเปล่าจ๊ะ เธอพูดจาหวานล้อม พร้อมตักขนมหวานใส่ถ้วยเล็กๆ ยื่นให้ใส่ฟรี นี่ ป้าขอโทษนะ เอาขนมหวานไปกินแก้กลิ่นแล้วกัน ป้าทำเองกับมือเลย ใส่รับถ้วยขนมมาด้วยความสงสัย แม้คำพูดของนวลจะฟังดูน่าเชื่อ แต่ใจหนึ่งเขาก็รู้สึกว่านวลกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง คืนนั้นใสเล่าเรื่องที่ร้านนวลให้ยายคำผู้เป็นย่าฟัง ยายคำเป็นคนใจดีและฉลาด เธอเตือนใสว่า คนที่พูดจาดีเกินไป บางทีก็อาจซ่อนอะไรไว้ หลานต้องหาความจริงให้ได้ ถ้านวลทำผิดจริง ชาวบ้านจะได้ไม่ถูกหลอก ใสพยักหน้า เขาตัดสินใจสืบหาความจริงด้วยตัวเอง วันต่อมา ใสแอบไปซ่อนตัวใกล้ครัวหลังร้านของนวลตอนเช้ามืด เขาเห็นนวลล้างผักที่เต็มไปด้วยใบเหี่ยวและจุดเน่า เธอตัดส่วนเสียออกเพียงเล็กน้อยแล้วโยนลงหม้อทันที เนื้อที่เธอใช้ก็ถูกหยิบจากตะกร้าที่มีกลิ่นเหม็นอับ ผสมกับเนื้อสดเพียงชิ้นเล็กๆเพื่อให้ดูดี นวลยังเทสีผสมอาหารสีแดงเข้มลงในหม้อขนมหวาน พร้อมหัวเราะเบาๆว่า สีสวยแบบนี้ใครจะรู้ว่าเป็นของถูก ใสตกใจมาก เขารู้ทันทีว่านวลหลอกลวงชาวบ้านมานาน ใสรีบวิ่งไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ชื่อนายเข้ม ผู้เป็นผู้นำหมู่บ้านที่ทุกคนเคารพ ผู้ใหญ่บ้านฟังเรื่องราวจากใสด้วยความสนใจ เขาตัดสินใจเรียกชาวบ้านบางส่วน ไปตรวจร้านของนวลโดยไม่บอกล่วงหน้า นวลพยายามยิ้มหวานและพูดจาหวานล้อมเช่นเคย ท่านผู้ใหญ่คะ ร้านของดิฉันสะอาดหมดจด วัตถุดิบก็ดีเยี่ยม ทุกคนกินแล้วติดใจทั้งนั้น แต่เมื่อชาวบ้านตรวจครัวของเธอ ก็พบกองผักเน่า เนื้อค้างคืนที่เริ่มมีกลิ่น และขวดสีผสมอาหารวางเรียงราย ชาวบ้านโกรธมากที่ถูกหลอกมานาน บางคนถึงกับร้องไห้เพราะรู้สึกเสียใจที่เคยเชื่อใจนวล ผู้ใหญ่บ้านตักเตือนนวลอย่างหนัก นวล เจ้าทำให้ทุกคนผิดหวัง ความหวานของคำพูดเจ้าไม่มีความหมาย ชาวบ้านให้อภัยเจ้าได้ครั้งนี้ แต่เจ้าต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่ ชาวบ้านตกลงกันว่าจะเลิกซื้อของจากร้านนวลจนกว่าเธอจะเปลี่ยนแปลง ร้านนวลยิ้ม ที่เคยคึกคักค่อยๆเงียบเหงา ลูกค้าหายไปจนแทบไม่เหลือ นวลนั่งมองร้านที่ว่างเปล่า ด้วยใจที่หนักอึ้ง เธอเริ่มสำนึกถึงความผิดพลาดของตัวเอง เธอตัดสินใจเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นใหม่ด้วยการไปขอโทษชาวบ้านทีละบ้าน เธอสัญญาว่าจะใช้แต่วัตถุดิบสดใหม่ และทำอาหารด้วยความจริงใจ นวลไปเรียนรู้วิธีปลูกผักจากชาวสวน ซื้อเนื้อจากพ่อค้าที่ไว้ใจได้ และเลิกใช้สีผสมอาหารในขนมหวาน เธอทำงานหนักเพื่อสร้างชื่อเสียงใหม่ หลายเดือนผ่านไป ชาวบ้านเริ่มเห็นความพยายามของนวล บางคนใจอ่อน กลับมาลองซื้อข้าวแกงและขนมหวานจากร้านเธออีกครั้ง คราวนี้อาหารของนวลมีรสชาติที่มาจากวัตถุดิบแท้ๆ ไม่มีกลิ่นแปลกๆ หรือสีฉูดฉาดเกินจริง ร้านนวลยิ้ม ค่อยๆ มีลูกค้ากลับมามากขึ้น แต่กว่าชาวบ้านจะไว้วางใจนวลอย่างเต็มที่ ก็ต้องใช้เวลานาน นวลได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า คำพูดหวานอาจดึงดูดใจได้เพียงชั่วครู่ แต่ความซื่อสัตย์และคุณภาพเท่านั้นที่จะทำให้คนรักและเชื่อใจได้อย่างยั่งยืน คติธรรม คำพูดหวานหูอาจหลอกลวงได้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ความซื่อสัตย์และความจริงใจเท่านั้น ที่สร้างความไว้วางใจได้ยาวนาน ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะต้องใช้เวลาและความพยายามมากเพียงใด